สวัสดีครับ ต้นหม่อนไข่ครับ ปลูกปีกายนี่ กำลังใหญ่ขึ้น กำลังถอดยอด อีกบ่โดนดอกพี่น้อง มันเป็นหมาก <laughs> สิได้ชมหมากมันอยู่ อีกบ่โดน บ่เกิน 7 ปีอย่างช้าพี่น้องเอ้ย <laughs> ลำต้นมันก็งามเติบเลยล่ะพี่น้อง งามเติบอยู่ ก็แตกงามดีอยู่ นี่เบี้ยบักหุ่งครับ กาใส่กระถางเลย ยามฝนตก เอาไปปลูก หลกไปเลยพี่น้อง คันกาใส่ถุงมันยุ่งยาก ตัวนี้พันธุ์เกกดำครับ ตัวนี้ใหม่ๆ พันธุ์ดำเนิน ตัวนี้ อันอิหยังนอ หมากทาโกโด อิหยังเกาะ โซโกโด คืออิหยังเกาะเขาว่านะ เขาเอามากิน ลองกล้าเบิ่งเป็นได โลโกโด คืออิหยังเกาะชื่อ <laughs> โอ้ บ่ฮู้ชื่อ พี่น้องเอ้ย โซโกโดนี่ละเขาว่า ในไงพี่น้อง คุรูอยู่ ลองทดสอบเบิ่งเป็นได ตูไทยพี่น้อง ปลูกไว้ พอได้เก็บง่ายๆ มันอยู่ใกล้นะ นี่มะข่ายครับ มะข่าย มะข่าย พันธุ์บ่มีหนามเด้พี่น้อง หนามบ่มี พันธุ์บ่มีหนาม อุ้ย หมากดกพี่น้องเอ้ย ให้ตำบักหุ่งบักหยัง โอ้ย ดีแฮง บักหุ่ง โอ้ อัน มะข่ายแบบบ่มีหนาม เป็นดกดีพี่น้อง เป็นดกดี แมลงภู่มาผสมเกสร อู้ ดก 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 รู้สึกว่าดก ดกมากครับ มะนาวพันธุ์แป้นก็ดกดีพี่น้อง ดก โอ้ย ส่ำนี้ก็เหลือกินพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้ ส่ำนี้ก็เหลือกิน ดกเป็นแซงเป็นแซง พี่น้อง ผูกเชือกไว้ได้นี่ ผูกเชือกไว้ <laughs> คันบ่ผูกเชือกมันก็หนักโพด หย่อนถึงดินกะสะเลยพี่น้องเอ้ย พันธุ์แป้นพี่น้อง หามาปลูก ซื้อมาปลูกไว้ โอ้ โอนโตนเลยพี่น้อง ผูกเชือกไว้เลยพี่น้องเอ้ย ดกขนาด เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย มะนาวแป้น มะนาวพันธุ์แป้น ดกขนาด พี่น้องเอ้ย เหลือกินครับ ปลูกไว้ต้นเดียวก็เหลือกิน มะนาวแป้น มื้อนี้อากาศครึ้มพี่น้อง ไก่ก็ฮ้าวขันแซวเลย <laughs> อ่ะ นำมึงชูเอ้ย เดี๋ยวจะเอาหมากหุ่งมากินอีก กินหมากหุ่ง บ่ทนกินหมากหุ่งนะ กินแล้วก็ขันอยู่ส่ำนี่แหละ กินหมากหุ่งสุกดีขนาดเลย กินข้าวเปลือกแหน่ กินหมากหุ่งสุกแหน่ เบิดแนวกิน กล้วยพร้อม <laughs> กล้วยกิน <laughs> กล้วยกินแต่ละบ่แม่นน้อยๆ เลยพี่น้อง งัดออกมาแต่ละเทื่อนี่เทื่อละโคะพุ้นใด กินเต็มที่เลย เอา นั่นลงไป เดี๋ยวจักหน่อยจะเอาบักหุ่งสุกมากินอีก <laughs> เอา ลำเข้าไป กินกล้วย กินบักหุ่งสุกพร้อม <laughs> เอามาเทให้กินเทื่อละคุ <laughs> โพด เพิ่นบ่แม่นธรรมดาได๋ เห็นว่าจั่งซี้ โพด เพิ่นหวงทางกันอยู่ได๋ อย่าสิว่าเพิ่นขี้กระจอกเด้ บักขาวๆ นี่ก็เด้ โพด ตัวนั้นบ่หันมาเด้น่ะ เพิ่นบ่มีเวียก เพิ่นหวงหม่องของ ย่างกลับหน้ากลับหลังกัน จักหน่อยเพิ่นว่ามากินข้าวนำกันจ้อย บักขาวไล่มึงบ่ <laughs> บักขาวมันก็บ่แม่นธรรมดาเด้น่ะ ยืนสะสะอยู่ อ่ะ นำอีกเบิ่ง เอาอีกเบิ่งจักบาท ขันให้ฟังจักบาทอีกเบิ่ง เมื่อยแล้วบ่ เออ จั่งซั้นแหละแม่เว้ย <laughs> เอาแม่ คันบ่ขันบ่เอาบักหุ่งสุกมาให้เด้อเว้ย มื้อนี้บ่ทันได้กินบักหุ่งสุกอยู่ โพด ทั้งลมยังเอาแหละ <laughs> เอาแต่แม่ <laughs> ยกคอขึ้นเด้ล่ะ ว้าย แนมมากองเสืออยู่ตัวนี้ <laughs> เอาเบิ่ง อ่ะ โดดเบิ่ง ให้ฟัง อ่ะ ฟังไปเบิ่งซิล่ะ โอ้ย ว่าแล้วยังหางดองอยู่ลุ่ม โนอยู่ขี้ดินก็มี อ่ะ กินข้าวเปลือกนวลอยู่นี่ละมึง <laughs> คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ โชคดีทุกคน ขอบคุณครับผม